ผู้ชายจะคิดเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่บ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีสามีนะครับที่มีภาวะ loser นะครับหรือไม่ก็เป็นคนที่ toxic นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้อารมณ์นะครับหรือเสพติดสิ่งต่างๆ หรือติดเพื่อน หรือเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งหรือพูดจาโกหกหรือเจ้าชู้นะครับแล้วก็ผู้หญิงหลายคนมักจะมีคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายว่ากลไกการเปลี่ยนแปลงของผู้ชายเนี่ยจะเกิดตอนไหนบ้างนะครับจุดแรกนะครับข้อที่1ครับคือเขารู้สึกว่าเขาอาจจะสูญเสียเราจริง ๆ แล้วไปโดยไม่กลับครับเรื่องนี้ก็เคยเกิดกับผมครับเมื่อก่อนตอนที่ผมแต่งงานนะครับผมก็ใช้ชีวิตเหมือนทั่วไปนะครับหาเงินเข้าบ้านเป็นผู้นำของบ้านครับแต่ผมก็จะมีภาวะที่เป็นคนที่ toxic ใช้อารมณ์รุนแรงนะครับไม่เคยขอบคุณไม่เคยขอโทษภรรยาครับจนสุดท้ายเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งวันที่เขาเกือบเสียชีวิตในห้องคลอดจากการที่เขาคลอดลูกคนที่2ครับจุดนั้นแหละเป็นจุดที่ผมตั้งคำถามตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าเราสูญเสียเขาไปจะอยู่กันยังไงวันนั้นก็เป็นจุดที่ผมเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับซึ่งการที่สูญเสียไม่ใช่มาจากความรู้สึกที่เขากลัวการสูญเสียไม่ได้มาจากการที่เราไปขู่นะครับผู้หญิงหลายคนบางทีชอบไปขู่ว่าเดี๋ยวฉันจะเลิกเดี๋ยวฉันจะหนีจากเธอไปหรืออะไรก็ตามและสุดท้ายการกระทำก็ไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการจริงๆบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการไปจริงๆหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่ความรู้สึกที่เขาจะรู้สึกว่าสูญเสียจริงๆคือความรู้สึกตอนที่เราจะเสียชีวิตไปแล้วเราจะเกิดอุบัติเหตุหรือเรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาทำให้เขารับรู้ได้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเปลี่ยนไม่งั้นเขาจะเสียคนที่รักที่สุดไปนะครับข้อที่2ครับคือเขาจะเริ่มเปลี่ยนตอนที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายมันถึงจุดที่ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเรื่องนี้ก็เคยเกิดกับผมตอนนึงคือตอนที่ผมแบบเหมือนใช้ชีวิตที่แบบไม่ค่อยใส่ใจตัวเองนะครับนึกจะกินก็กินนึกจะทำอะไรก็ทำนะครับจนสุดท้ายวันหนึ่งตอนกลางคืนตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วอยู่ดีๆตัวชาไปครึ่งตัวประมาณแบบนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกกลัวว่าจะกลายเป็นสโตรกหรือเป็นอัมพาตหรือเป็นอะไรที่ไม่สามารถขยับตัวเองได้เพราะนั้นมันจึงเห็นภาพพอตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นภาพลูกยังเล็กอยู่เห็นภาพภรรยาอยู่แล้วนั่งคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดเราขยับร่างกายไม่ได้แล้วพวกเขาต้องเดือดร้อนเนี่ยเราจะอยู่ยังไงทำไมเราต้องรับผิดชอบมากกว่านี้นั่นเป็นจุดที่ผมเริ่มที่จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะหาวิธีทำให้ตัวเองดีขึ้นทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นทำให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นนะครับข้อที่3ครับคือจุดที่เขาสัมผัสได้นะครับว่าจากความรักโดยเฉพาะรักระหว่างลูกนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับความรักตรงนี้เขาจะสัมผัสได้จากเพศตรงข้ามนะครับเช่นผู้ชายก็จะสัมผัสความรักจากลูกสาวได้หรือผู้หญิงก็จะสัมผัสความรักจากลูกชายได้นะครับเพราะนั้นจุดสำคัญตอนที่เขาสัมผัสได้เนี่ยมีตอนนึงตอนที่ผมแต่งงานครับผมก็สูบบุหรี่ตลอดเลยแล้วก็ภรรยาบอกให้เลิกสูบเราก็แอบสูบแล้วก็สุดท้ายก็นำไปสู่การทะเลาะแล้วก็บุหรี่ก็ทำให้เราสุขภาพไม่ดีแต่เราก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนนะครับจนวันหนึ่งวันที่ไปอัลตราซาวด์ลูกแล้วครับแล้วก็เห็นเพศลูกว่านี่เป็นลูกสาวนะลูกสาวกำลังจะคลอดออกมาจุดที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเขากำลังคลอดออกมาเราอยากแข็งแรงมากกว่านี้จุดนั้นแหละเป็นจุดที่ทำให้ผมเลิกบุหรี่ได้แล้วก็ทำให้ไม่กลับไปสูบอีกเลยนะครับเพราะนั้นจุดสำคัญนะครับถ้าเมื่อไหร่ผู้ชายเขารับรู้ถึงความรักที่มาจากลูกของเขาได้เขาก็จะเปลี่ยนหรือ มาจากความรู้สึกที่ต้องสูญเสียจริง ๆ ก็จะเปลี่ยนแล้วก็ความรู้สึกที่ร่างกายเขาจะไปต่อไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนนะครับแต่เขาจะไม่เปลี่ยนกรณีที่เราทะเลาะเราด่าเราว่าเราอะไรเขาก็จะไม่มีวันเปลี่ยนนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องรอให้เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับเราอาจจะแก้ไขตัวเองได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเราไม่เปลี่ยนเราจะโดนบังคับให้เปลี่ยนหรือเราจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้เราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งตอนนั้นอาจจะสายเกินไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการแก้ไขก่อนที่วิกฤตกำลังจะมานะครับก็สามารถติดต่อใช้การ coaching นะครับซึ่งจะทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเร็วก่อนที่วิกฤตจะมานะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนที่ผมได้รับการปลดล็อกหลายๆอย่างนะครับในชีวิตผมก็เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอารมณ์ความซึมเศร้าในจิตใจตัวเองก็ดีขึ้นนะครับกล้าที่จะทำเพื่อตัวเองกล้าที่จะใช้ชีวิตกล้าที่จะทำตามความฝันทำสิ่งที่ต้องการนะครับกล้าที่จะปฏิเสธผู้คนแล้วก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งใดๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจก็ติดต่อพิมพ์ PC ได้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ